สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ครับนัดก็รีวิวนะครับจัดส่งนะครับวันเลือกตั้งสทนะครับสองรายการนะครับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้นัดจัดส่งนะครับสองรายการนะครับคันแรกเลยนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับตัวนี้ปรับสภาพนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับทำสีใหม่รอบคันนะครับหุ้มเบาะใหม่เปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่ครับพร้อมท่อซิ่งให้ใหม่หนึ่งใบนะครับไฟหน้านะครับเปลี่ยนใหม่นะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮนะครับให้เรียบร้อยนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับจุดรั่วซึมนะครับลูกค้าขอเป็นผานใบยี่สิบสี่ครับเป็นผานใหม่นะครับเป็นใบใหม่นะครับโครงเดิมนะครับโครงผานห้านะครับใบยี่สิบสี่นะครับจัดให้ครับตัวนี้นะครับ ชุดท้ายนะครับ เปลี่ยนเพลาท้ายใหม่นะครับแขนหลังโซ่ข้างเปลี่ยนใหม่นะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จัดส่งนะครับให้ลูกค้านะครับที่อำเภอแก่งสนามนางนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับตัวนี้ นะครับเก็บงานนานที่สุดครับเพราะว่า ลูกค้าไม่รีบนะครับแล้วก็มันมีรายละเอียดนะครับหลายจุดนะครับที่ต้องได้เก็บนะครับอ่ะช่างน้อยครับขึ้นรถได้เลยครับคันแรก
ของเฮาของไอ้
อ่า ไฟครับไฟ ระบบไฟเนี่ย โอเคครับไฟติดปกติครับขึ้นรถได้เลยครับ ไปไป บันไดจะล้มนะครับต้องเอาไม้มามาลองนะครับ อ่าขึ้นรถเลยครับ ตัวนี้น่าจะถึงประมาณช่วงบ่ายถึงเย็นนะครับ ยางโดยรวมก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับคันนี้นะครับ ตอนนี้เช็คสภาพให้พร้อมใช้งานทุกระบบนะครับขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงครับ นี่ก็เป็นรายการที่สองของวันนี้นะครับกับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับจะส่งนะครับลูกค้าที่อำเภอพระยืนนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับตัวนี้ก็ใส่ท่อซิ่งให้เหมือนเดิมครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่เก็บงานให้ใหม่รอบคันครับทำสีใหม่รอบคันนะครับตัวนี้สวยๆนะครับ เช็คแล้วครับพร้อมใช้นะครับกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับขึ้นรถได้เลยครับ เสียงแน่นๆครับ ท่านใดนะครับที่หารถแทรกเตอร์มือสองอยู่นะครับเราก็ยังมีสินค้าให้ท่านเลือกนะครับอีกหลายรายการเลยนะครับก็สามารถมาดูสินค้าได้นะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับ รถสวยๆนะครับเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ การันตีได้จากยอดขายนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่ผานยกล่องผานขุดมันนะครับก็สามารถมาดูได้นะครับที่ร้านนะครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับตัวนี้ นะครับ ไม่ใช่บริการจัดส่งฟรีครับบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับระยะขนส่งขึ้นอยู่กับ ระยะทางนะครับ เก็บรถเรียบร้อยนะครับอัดไปแพ็คคู่ครับวันนี้นะครับ สี่เจ็ดสามหก สี่เจ็ดไปลงแก่งสนามนางครับสามสิบหกลงพระยืนขอนแก่นนะครับ โอเคครับ